สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูลงทุน อี พี ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง อี พี พิเศษ สรุปเงินปันผลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้เท่าไหร่นั้นไปรับชมกันได้เลยครับผม สำหรับหุ้นไทยและ ดี อาร์ ปีนี้ปันผลรวมหักภาษีแล้วรับสุทธิที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท หกสิบหก สตางค์ คิดเฉลี่ยเฉลี่ยแล้ว ผลตอบแทนจากเงินปันผลประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอยื่นเครดิตภาษีเงินปันผลอีกครั้ง พอร์ตกองทุนรวมได้รับเงินปันผลทั้งหมด สี่ ครั้ง โดยครั้งที่ หนึ่ง ได้รับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า บาท ยี่สิบสาม สตางค์ ครั้งที่ สอง ได้รับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ ครั้งที่ สาม ได้รับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ และครั้งที่ สี่ ได้รับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ห้าสิบแปด สตางค์ รวมทั้งหมด สี่ ครั้ง ได้สุทธิ หกพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ ผลตอบแทนจากเงินปันผลประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ปีนี้ปันผล สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับสุทธิรวม สามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท สรุปเงินปันผลทั้งปีจากสินทรัพย์ที่ให้ปันผล รวมแล้วได้ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสามจุดสี่สอง บาท ยอดนี้ยังไม่รวมที่จะได้เครดิตภาษีเงินปันผลคืนอีกนะครับ จากตารางเงินปันผลมีการค่อยๆเติบโตขึ้นมามากเรื่อยๆ จากหลักสิบสู่หลักหมื่น ค่อยทบต้นแล้วทบต้นอีก เงินปันผลทุกบาทผมนำกลับไปลงทุนทั้งหมด เพื่อจะได้ให้พอร์ตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และผลิตกระแสเงินสดให้มากตาม และยอดนี้เมื่อนำมาเฉลี่ยต่อละเดือน ก็จะตกเดือนละ สองพันหกสิบเก้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ ได้ passiveincome เดือนละ สองพัน แล้วนะครับ และสำหรับตารางนี้แสดงว่าปีนี้เดือนไหนบ้างที่มีเงินปันผลเข้า และเข้าเดือนละเท่าไหร่ ในเดือนพฤษภา กันยา และธันวาคม ก็จะมีความสุขหน่อย เดือนแห่งเงินปันผล ปันผลเข้าจุกๆ พอได้ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำมัน ปีหน้าจะเป็นอย่างไร ก็ขอให้ติดตามชมกันต่อไป ส่วนผมก็ยังจะประหยัดอดออม ลงทุน สร้างพอร์ตปันผลให้เติบโตต่อไป สุดท้ายนี้ฝากติดตามกดไลค์ Facebook ครูลงทุน กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe Youtube ช่องครูลงทุน และ Lemon แอท ครูลงทุนด้วยนะครับ